สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับผมกับรายการใครๆก็เข้าครัว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม ที่ชื่นชอบเกาหลีเป็นพิเศษมาทำอาหารเกาหลีกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เกาหลีจ๋านะเป็นเกาหลีสไตล์ผมนะครับเราจะทำซุปกิมจิกันดูส่วนผสมเลยครับโอเคครับซุปกิมจิก็ต้องมี Kimchi นะครับ Kimchi ผมใช้เป็นสองอย่างวันนี้ผมมี Kimchi ผักกาดขาวนะครับแล้วก็ Kimchi หัวไชเท้าให้มันแบบได้ได้ คือว่าไงรสสัมผัสที่แตกต่างและหน้าตาที่ดูดีด้วยนะครับโอเค Kimchi สองอย่าง มีน้ำสต๊อกไก่นะครับผมผมมีเกลือมีเบคอนนะครับเบคอนอันนี้เป็นเป็นเบคอนรมควันนะครับ smoke มาแล้วมีกลิ่นไม้นิดนึงนะครับผมมีมิรินแล้วก็มีน้ำมันงานะครับผมบอกแล้วว่าเป็นสไตล์ผมมาดูวิธีทำกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมใช้ซอสแพนหรือว่าหม้อหม้อด้ามนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนเลยเดี๋ยวเราจะเอาเบคอน smoke ของเราลงไปเจียวนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันเลย นะครับน้ำมันจากเบคอนจะออกมาเองส่วนน้ำมันงาที่เตรียมไว้นั่นนะผมไม่ได้ให้มันหล่อลื่นแต่ว่าจะให้มันได้กลิ่นได้ได้รสชาติในแบบ ตะวันออกนะครับโอเคตอนนี้ก็รอ หม้อให้ร้อนตอนนี้ผมเอาเบคอนลงไปเจียวเลย โอเคครับ ยังไม่ต้องไปคนมัน ปล่อยมันไป ให้มันคายน้ำมันออกมาก่อนเพราะตอนนี้คนไปก็ก็เละฮะก็แหลกไม่มีอะไรต้องให้น้ำมันมันออกมานิดนึง หรือถ้าใจคอไม่ดีกลัวมันมันไม่ออกก็ เอา น้ำมันหล่อลงไปหน่อยก็ได้แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเบคอนมันก็มันไปแล้วอ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมน้ำมันมันออกแล้ว สักครู่เดี๋ยวเราจะเขี่ยมัน อันนี้มันง่ายมากจริงคุณผู้ชม สุดๆอะประมาณว่าเฮ้ยยังกับต้มมาม่าโอ้โหขนาดนั้นก็เวอร์ไปนะ อีกหน่อยก็คงมีมาม่ารสกิมจินะ ทำเป็นเล่นไป โอเคครับอันนี้ผมเริ่มขูดละผมเจียว ผมจะเจียวเบคอนให้มัน ให้มันค่อนกรอบเลยอ่ะดังนั้นน้ำมันมันจะออกมาเยอะมากมันจะคือมันจะคายน้ำมันคายคายน้ำในเนื้อของมันออกมาเพื่อให้ตัวมันกรอบสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำก็คืออย่าให้หม้อไหม้นะครับขูดก้นกับขอบมันดีๆ นะครับ เพราะว่า ถ้ามันไหม้เนี่ยรสชาติอย่างที่ผมพูดย้ำทุกครั้งนะถ้ามันไหม้ในหม้อแล้วรสชาติมัน สิ่งเดียวที่คุณผู้ชมทำได้คือเปลี่ยนหม้อนะครับเพราะรสชาติมันจะตลบอบอวนปั่นป่วนอาหารคุณผู้ชมแน่นอน อืม ครับตอนนี้ ที่ผมขูดเนี่ยคือคราบที่มันติดกับหม้อเพื่อไม่ให้มันไหม้นะครับขูดมันออกมา แล้วก็ผัดมันไปด้วยกัน ซุปกิมจิของเรามันจะเป็นสไตล์ <laughs> นี่แหละครับอย่างที่ผมบอกผมทำกินที่อเมริกามันก็จะมีกลิ่นของตะวันตกเพราะเบคอน นะครับ ก็คือจริงๆมันเป็นอาหารที่ผมทำแบบตามมีตามเกิด ทำเพราะอยากทำเพราะหิวนะครับและนั่นคือคอนเซปต์ที่ดีในการทำอาหารนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วอ่ะ คือโอเคเวลาผมทำงาน ในในในฐานะเชฟเราก็ต้องทำอาหารที่ดีในจานที่มันที่มันสมฐานะของลูกค้านะฮะแต่ว่าเวลาเราทำกินเองเราก็เอาข้อดีของเขามาเราก็คงไม่แบบไปพิถีพิถันทุกช็อตขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามาตรฐานต้องต้องได้นะคุณผู้ชม เราอย่าละเลยอย่ามักง่ายในการทำอาหารความสะอาดสำคัญมาก แต่ละคนท้องไส้ไม่เหมือนกัน หมายความว่าบางคนธาตุหนักท้องเสียยากบางคนเสาะท้องง่ายก็เราก็ต้องเคารพตรงจุดนี้นะครับ โอเคตอนนี้เบคอนเราเริ่มเริ่มกรุบกรุบแล้วครับเริ่มกรุบกรุบแล้วเราก้นหม้อก็เริ่มมีคราบเบคอนติดแล้วผมต้องขูดมันคุณผู้ชมไม่งั้นไหม้แน่ โอเคครับ มันเริ่มได้จุดที่ผมต้องการแล้วต่อจากนี้ไปผมจะ เอากิมจิลงไป รวนกวนๆนิดนึงนะครับ ผมเริ่มจากไชเท้า ซอสแดงลงมาเลย กิมจิที่เวลาเอามาทำคุณผู้ชมต้องชิมก่อนนะแต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกันนะครับ บางที่เผ็ดมากเผ็ดน้อยอย่างของผมเนี่ยหน้าตาดูไม่ค่อยจะเรื่องเลยแต่ว่า เผ็ดค่อนข้างเผ็ดรสจัด อันนี้ผมผัดนิดนึง อืมให้มันได้กลิ่น แล้วตอนนี้แหละคุณผู้ชม มันจะลง มันงานิดนึง คือน้ำมันงาเวลามันโดนความร้อนมากๆแล้วอ่ะกลิ่นมันจะหายผมก็เอาแค่นิดนึงลงไปส่วนหนึ่งก่อนให้มัน ให้มันซึมมันหอมมากคุณผู้ชมชอบชอบจริงๆเลย อันนี้ผมเร่งไฟเลย ให้มันร้อนแต่ต้องขูดก้นระวังไหม้นิดนึงนะ โอเคหลังจากนั้นผมลง น้ำสต๊อกไก่ ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณหนึ่ง ตอนนี้ผมเร่งไฟละ เพราะว่า ผมไม่ได้ต้องการจะเคี่ยวเอาความเป็น น้ำกิมจิอะไรออกมานะผมอยากให้มันยังคงคงความเป็นกิมจิอยู่ในขณะที่น้ำซุปก็มีรสชาติของ ของตัวซอสแดงของเขาคุณผู้ชมที่ที่ชอบอาหาร อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเป็นพิเศษนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเชี่ยวกว่าผมเยอะ คุณผู้ชมก็จะรู้ว่าอาหารเกาหลีเนี่ยเขาจะมีซอสตัวหนึ่งเป็นซอสแดงผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเขาจะแบบบางทีเขามาบีบกินกับข้าวเติมในอาหารทุกอย่างมันเหมือนกับเป็นบ้านเราก็คือเป็นเป็นเครื่องแกงอ่ะเอออารมณ์นั้นเขาก็จะมีของเขาอยู่คุณผู้ชมใส่ลงไปในนี้ได้ด้วยนะแล้วผมแนะนำให้ใส่ตอนตอนที่ผัดอ่ะเอากิมจิก่อนจะเอากิมจิลงไปผัดนะ มันก็จะหอมอร่อยยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบนะ ผมชอบแค่นี้ผมทำแค่นี้คุณผู้ชมอย่าอะไรกับผมเยอะเลย นะ โอเค ตอนนี้ ผมจะรอให้มันเดือดผมยังไม่ปรุงเทคนิคของผม ก็คือผมมักจะปรุงเวลาที่มันใกล้จะเสร็จแล้วเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเคี่ยวเอารสธรรมชาติของมันออกมาให้รสธรรมชาติมันออกมาก่อนเพราะถ้าเราปรุงรสของเราไปก่อนที่รสธรรมชาติจะออกรสธรรมชาติจะไม่ออกนะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนกินรสแบบที่แบบ ฉันชอบของฉันอย่างนี้จริงๆเอาเลยตามสบายไม่ว่ากันนะครับไม่ผิดกติกาทำอาหาร คนกินเป็นใหญ่ โอเค ตอนนี้ผมผมจะทำอะไร นี่ผมจะแสดงความงกของผมคุณผู้ชมมันมี คราบน้ำติดอยู่ ผมจะเอาออกให้หมด ลงมากลั้วเลยคราบน้ำนี่คือคราบน้ำของซอสแดง Kimchi นะฮะ ผมเอาออกให้หมด ใช้คุ้ม โอเค ผม ขูดก้นมันนิดนึงผมไม่รู้ข้างใต้มัน ไหม้หรือเปล่าใช่ไหม ทำมันเล่นไปคุณผู้ชมถึงจะอยู่ในน้ำอย่างนี้นะข้างใต้มันก็ไหม้ได้นะฮะถ้ามันร้อนจัดเกินไป ชิมก่อน อืม เดี๋ยวรอให้เดือดก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้มีมีส่วนผสมอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะผมยังเหลือมิรินอยู่ มิรินมิรินมันทำมาจากเหล้าจริงๆมันเป็นอาหารญี่ปุ่นผมก็ ผมก็ทำให้สองชาตินี้เขาผนวกเข้าด้วยกันนะครับ รสชาติของมันเนี่ย แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกแต่ว่าหลักๆแล้วมันจะมีกลิ่นคล้ายๆสาโทเล็กๆนะเล็กๆคุณผู้ชมเพราะมันทำมาจากข้าวแต่ว่ามันจะมีความเค็มปลาแรมนิดๆเหมาะกับการทำอาหารมากอร่อยจริงๆ ดังนั้นคุณผู้ชมต้องชิมก่อนว่าซุปของคุณผู้ชม Kimchi ของคุณผู้ชมรสชาติเป็นยังไงนะครับอาจจะไม่ใส่ก็ได้จริงๆผมชิมนี่รสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วแต่ผมอยากให้มันเป็นเกาหลีลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันที่มีกลิ่นอายของญี่ปุ่นเล็กน้อย <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะใส่รอให้เดือดนิดนึง นะครับ โอเค อันนี้เริ่มเดือดละ ซุปกิมจิ โอเคครับผมลงมิริน นิดหน่อย แล้วก็ตั้งให้เดือดต่อไป ผมปรุงรสด้วยเกลือถ้าคุณผู้ชมต้องการให้เค็มผมจะไม่ใส่ พวกซีอิ๊วหรืออะไรเงี้ยรสชาติมันเฉพาะไปหรือบางคนอาจจะใส่พวก ซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นพวกคิโคมันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีรสเฉพาะก็ได้นะแล้วแต่ชอบแต่ว่าสาเหตุที่ใช้เกลือเพราะว่ารสชาติอย่างที่บอกครับมันจะเป็นรสชาติธรรมชาติ ให้ความเค็มแต่ว่าไม่ให้กลิ่นเฉพาะตัวจะดึงรสชาติธรรมชาติออกมานะครับตอนนี้จริงๆเนี่ย มันก็ใช้ได้แล้วเพราะว่ามันมีความเค็มของเบคอนอยู่แล้วด้วยนะคุณผู้ชมต้องระวังนิดนึง โอเคครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมแอบชิมไปเล็กน้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยซุปกิมจิของเราตอนนี้ผมเอาลงจาน นะครับ หนีบที่มันเป็น เนื้อเนื้อกิมจิกิมจิเบคอนเบคอนลงมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ กระซวกน้ำซุปลงมาทีหลัง นะครับ อันนี้โอเคประมาณนี้ โอเคครับ โอเคน้ำอีกหน่อยโหสีสันสวยงามมากเลยคุณผู้ชม ชอบชอบชอบ สไตล์เกาหลีนะจะไม่ใส่จนพูน จะให้มัน ดูเหมือนจะขลุกขลิกเล็กๆเพราะให้เนื้อมันพูนตรงกลางนะครับแล้วก็ให้มัน ดูหน้าตาดีนิดนึงนะครับเอาละตอนนี้ผมมี น้ำมันงาคุณผู้ชมโรยข้างบนเลย อ่าให้มันดูแบบ มี texture นิดหน่อย และที่สำคัญผมแอบเตรียมไว้แล้วผมมีสาหร่ายอ่าคนเกาหลีก็ชอบกินข้าวกับสาหร่ายผมจะเอามา top ข้างบนคุณผู้ชม ให้มันดูแบบ ให้มันดูมีอะไรนิดนึง ฮะ อาหารฝรั่งเศสมีพวกผักสเปราต์อาหารเกาหลีเราก็มี สาหร่ายทะเล โอเคครับ ให้มันดูอ่ายุ่งๆหน่อยคุณผู้ชม น่าทานแค่ไหนซุปกิมจิ ลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกาอะไรก็ไม่รู้สไตล์ผมครับ รับประทานเลย